สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีจ้ะน้องฝน ยินดีต้อนรับนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านหลังนี้น่ะเหรอ ที่ตามิวเขาควักเงินเก็บมาซื้อ
ดูโบราณโบราณยังไงก็ไม่รู้นะคะคุณแม่ไม่ทันสมัยเอาซะเลย
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แต่บ้านหลังนี้ก็อยู่สบายนะคะคุณแม่ คุณแม่กับน้องฝนไปนั่งพักทานน้ำก่อนไหมคะ
เพิ่งจะนึกได้หรือไง ฉันมาถึงตั้งนานแล้ว เพิ่งจะเชิญไปนั่งเนี่ยนะ
เอ้าคุณแม่ฝนมาถึงแล้วเหรอครับ
ตามิว
พี่มิว
ว่าแต่เมื่อกี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับผมได้ยินเสียงแว่ว
ก็ว่านะสิให้แม่ยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแม่มาถึงก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วไม่ยอมให้แม่ไปนั่ง
ว้าคงเหนื่อยจากงานบ้านแหละครับคุณแม่อย่าไปโมโหเขาเลยนะครับ เราไปนั่งดีกว่าครับคุณแม่
หน้าตาก็บ้านๆทำไมพี่มิวถึงชอบเข้าไปได้นะ
เฮ้ย แต่ก็ยังดีกว่าเธอนะ หน้าตาดีเหมือนคนกรุง แต่กลับไม่มีใครมาชอบ หรือว่า จะเป็นเพราะนิสัยกันแน่
ฝนอยู่ไหนลูกมาช่วยแม่หน่อยสิลูก
เชิญทำตัวอวดดีไปเถอะเพราะเธอคงจะอยู่ได้อีกไม่นานก็จะโดนเฉดหัวออกจากบ้านหลังนี้ โอ๊ยโอ๊ยพี่วาทำหนูทำไมคะ คุณแม่คะคุณแม่อยู่ไหนคะพี่วาแกล้งหนูค่ะ
ฝน เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ขาฉัน
ฝนเป็นอะไรลูกลุกขึ้นลุกขึ้น
คุณแม่คะ
นี่เธอทำอะไรลูกสาวฉัน
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ก็ฉันเห็นอยู่เนี่ยยังจะมาโกหกอีก
ก็หนูบอกว่าหนูไม่ได้ทำไงคุณแม่ หนูต้องพูดยังไงคุณแม่
หยุดเถียง ฉันบอกไว้เลยนะถ้าไม่มีลูกชายฉันเธอก็ทำอะไรไม่ได้ เธอไม่มีปัญญายืนด้วยขาตัวเองด้วยซ้ำฉันจะให้ตามิวไล่แกออกจากบ้านหลังนี้
เกิดอะไรขึ้นครับ
มิว
ก็ยายวาอีกแล้วนะสิ มันรังแกน้องผลักน้องล้มลงกับพื้นเลยนะ
คุณแม่ครับ คุณแม่พาน้องเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคุยกับวาเอง
อืม ฝนปะลูก
ค่ะ
ไปลูก ไหวไหมเดินดีๆ
มิวรู้ใช่ไหมว่าวาไม่ได้ทำวาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ที่วายอมให้แม่กับน้องมิวมาอยู่บ้านเพราะว่ามิวขอนะ แต่วาไม่คิดเลย ว่าพวกเขาจะคอยใส่ร้ายแล้วก็หาเรื่องมาแซะวาทุกวัน
นี่วา เขาอาจจะแค่หยอกเล่นก็ได้ วาอดทนหน่อยนะ ได้ไหม วา เดี๋ยวก่อนสิวา
สวยไหมลูก
สวยค่ะแม่
ดีแต่เดินทั่วบ้านงานบ้านงานเรือนไม่รู้จักทำลูกชายฉันก็ไม่รู้จักจะดูแลขี้เกียจสันหลังยาวจริงๆ
หนูว่าคุณแม่ควรจะไปสั่งสอนให้มันหลาบจำนะคะ ไม่งั้นมันก็จะได้ใจอยู่อย่างนี้
ได้ลูก เดี๋ยวแม่ไปจัดการเอง นี่ที่ฉันพูดมานี่ไม่ได้เข้าหูอะไรเลยเหรอคนอะไรหน้าด้านหน้าทนจริงๆ
คุณแม่คะ บ่นเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วหนูจะได้รีบไปซื้อกับข้าวมาทำอาหารให้ลูกชายสุดประเสริฐของคุณแม่ทาน
หืมแกนะแกจะไปไหนก็ไปสิ
ขอบคุณค่ะ
นี่ จะไปจะมาไม่คิดจะไหว้ฉันเลยเหรอ
อุ๊ยคุณแม่คะทองคุณแม่หรือเปล่าคะ
เธอขโมยทองฉันเหรอ
คุณแม่หนูไม่รู้เรื่องนะคะทองคุณแม่หนูก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้นี่แหละ
ทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดอีกนะหลักฐานทนโทษขนาดนี้
อีกแล้วเหรอครับ ครั้งนี้ทะเลาะอะไรกันอีกล่ะ
ครั้งนี้เรื่องใหญ่นะคะพี่มิ้ว
ใช่ตะมิวครั้งนี้แม่ไม่ยอมแล้วนะ เมียแกน่ะขโมยทองของแม่ไป
ขโมยทองเหรอครับ
ไม่จริงนะ วาไม่ได้เอาไปนะมิวมิวก็รู้ว่าวาเป็นคนยังไง
แหม ยังจะกล้ามาแถอีกนะ ตะมิว ถ้าแกไม่ยอมเลิกหรือไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้าน ก็ตัดสัมพันธ์แม่ลูกกันเดี๋ยวนี้เลย
ใช่พี่มิว นี่แค่แต่งงานยังไม่จดทะเบียนสมรสนะถ้าจดไปชีวิตพี่แย่กว่านี้แน่
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่ลองคิดไตร่ตรองดูสักนิด คุณแม่ก็น่าจะคิดได้นะคะ ว่าหนูไม่ได้เอาไป
วาขอโทษแม่เขาไปเถอะนะ เรื่องมันจะได้จบ แม่เขาให้อภัยวาอยู่แล้ว
ถึงคุณแม่จะให้อภัยแต่หนูไม่ให้ เพราะว่าคนที่จะมาเป็นพี่สะใภ้ของหนู จะต้องไม่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้
ฝน
คะคุณแม่ หนูไม่ได้เอาไปนะคะคุณแม่ พี่วาค่ะพี่วาต้องใส่ร้ายหนูแน่ๆเลย
เหรอ
เฮ้ยปล่อยนะจะทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะ
ฝน นี่หนู
ไม่ใช่นะคะคือ
ดีจริงๆเลยนะคะ ลูกสาวก็ขี้โกหก แม่ก็หูเบาเชื่อแต่ลูกตัวเอง ส่วนลูกชาย ก็ไม่มีความกล้าที่จะปกป้องเมียตัวเอง
วา
ฉันจะไม่ทนอีกแล้ว เชิญครอบครัวของคุณ ออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้
อะไรกันบ้านหลังนี้เป็นของตามิ้วไม่ใช่เหรอแกจะมาไล่พวกฉันออกไปได้ยังไง
ไม่ใช่หรอกครับคุณแม่
อะไรนะ
บ้านหลังนี้ เป็นชื่อของวา เพราะว่าวา ออกเงินเยอะมากกว่าผมครับ
ได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นก็เชิญทุกคน ออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้
แกกล้าไล่ฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เพราะใครล่ะ ยีลูกไม่รักดีไปเก็บข้าวของอยู่นี่เลยมา
โอ๊ยแม่ ทำไมเนี่ย
มันน่าจริงๆ
อย่าลืมทองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าหนูขโมยอีก
รู้แล้วนะ
ทางสำนักงานใหญ่ส่งยายเด็กกระโปโลนี่มาอยู่กับเราทำไมเนี่ย
นั่นสิ มาอยู่นี่ก็ไม่มีประโยชน์ เผลอๆ จะมาสร้างภาระให้พวกเราอีก
ฉันไม่สร้างภาระหรอกค่ะ ฉันอยู่สาขาเก่าก็ขายหุ้นให้ลูกค้าได้
นี่ฉันถามตรงๆนะ ที่บอกว่าขายหุ้นได้อะสาขาเก่าเธออยู่ในป่าเขา เธอขายให้ใครเหรอ
อ๋อ ขายให้ลุงลุงป้าป้าที่เป็นชาวสวนชาวนานะคะ เห็นแบบนั้นแล้วพวกเขาชอบซื้อหุ้นเก็บไว้กันมากเลยนะคะ
เธอขายหุ้นให้คนพวกนั้น ชาติไหนมันถึงจะรวย
นั่นสิวัน ฉันว่าหุ้นที่ขายได้อะก็ตัวละไม่เกินหมื่นสองหมื่นเท่านั้นแหละ น่าสงสารอะ
เออ
ไหนๆ เธอก็จะต้องมาทำงานกับพวกฉันแล้ว หลังจากนี้เธอต้องเลือกขายหุ้นที่มีราคาแพงๆ เท่านั้น ไอ้หุ้นหมื่นสองหมื่นอ่ะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ใช่ มันเสียระบบของพวกฉันหมด หุ้นที่เราจะต้องขายให้ได้ในครั้งนี้ มีราคา 10 ล้านบาท
10 ล้านเลยเหรอคะ
ใช่ ใครขายได้ก็ไม่ต้องแบ่งส่วนแบ่งให้คนอื่น
น้ำฝน ฉันว่าพวกเราขายได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าพวกเราอ่ะมัน professional
สวัสดีค่ะ อ๋อ พี่จะเข้ามาดูหุ้นเหรอ ได้ได้ได้ มีหุ้นตัวหนึ่งอยู่พอดีเลย เดี๋ยวหนูส่ง location ให้ พี่ไปรอที่นั่นนะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวญาติฉันจากต่างจังหวัดจะมาดูหุ้นด้วยนะคะ
ญาติเธอจากบ้านนอกอะนะ ฝันไปเถอะว่าจะซื้อหุ้นได้
นี่ ไปเตรียมตัวที่สาขาสุขุมวิทได้แล้ว เดี๋ยวพวกฉันจะตามไป
ได้ค่ะ
เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย
อ้าว มาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มานานหรือยังคะเนี่ย
ไม่นานจ้ะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวรอหนูตรงนี้แป๊บนึงนะ หนูไปเอาน้ำให้
จ้ะ
นี่น้ำฝน เพราะว่าเราจะขายหุ้นนี้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ คุณออมเขากำชับมาอย่างหนัก ฉันได้ยินมาว่าถ้าขายไม่ได้บริษัทจะถูกปิดตัว แล้วพวกเราก็จะตกงาน
งั้นเราต้องทำให้เต็มที่นะ พวกเราขายได้อยู่แล้ว ฮัลโหลค่ะคุณออม อะไรนะคะ จะมีลูกค้า VIP มาซื้อหุ้นเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะดูแลต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรารอดแล้วน้ำฝน
เฮ้ยโชคเข้าข้างเราจริงๆ ไปไปไปเรารีบเข้าไปกันเถอะ
น้ำมาแล้วค่ะ น้ำค่ะ
ขอบใจจ้ะ
อ้าว มากันแล้วเหรอ
สวัสดีจ้า
อี นี่ว่า เธอพาย่าบ้านนอกของเธอมานั่งโซฟาตัวละเกือบครึ่งแสนเนี่ยนะ
น้ำฝนคือเขา
ไม่ต้องพูดเลย เธอรีบไปเอาใบซื้อขายที่สำนักงานใหญ่ มาให้ฉันเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ พวกฉันไม่ทำอะไรญาติบ้านนอกของเธอหรอก
เอ้า ยังจะมายืนอ้ำอึ้งอยู่ได้ ไปสิ คุณออมเขารออยู่
ไปเถอะ ฉันอยู่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
ค่ะ เดี๋ยววามานะคะ
นี่เธอขยับออกไปหน่อยสิ อย่ามาใกล้ฉัน
ค่ะ เหม็นกลิ่นพวกบ้านนอกแล้วน้ำฝน
ไม่รู้ว่ายายวาพามาได้ยังไง
ขอโทษนะครับ ผมมีนัดมาดูหุ้นนะครับ ไม่ทราบว่าใช่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ดูหุ้น
ลูกค้า VIP แน่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดีเลยครับ ผมนึกว่าจะมาผิดที่ซะแล้ว
ไม่ผิดหรอกค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้า
ครับ
มานี่เลย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณลูกค้า รบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ครับ
โอ๊ย เนื้อตัวสกปรกมอมแมม ยังจะกล้าเข้าไปนั่งอีก
นี่ ฉันมาซื้อหุ้นนะ คุณต้อนรับลูกค้าแบบนี้เหรอ
พวกบ้านนอกก็ต้องต้อนรับแบบนี้แหละ
สภาพแบบเนี้ยหุ้น10 บาทฉันก็ไม่ขาย
ทำไมพวกคุณทำนิสัยต่ำๆแบบนี้กันล่ะ บริษัทพวกคุณไม่อบรมนิสัยพนักงานหรอคะ
พวกฉันจะต้อนรับแต่คนที่มีปัญญาซื้อ ไม่ใช่พวกบ้านนอกอย่างแก
อย่าเสียเวลาเลย กลับบ้านนอกไปอาบน้ำควายเดี๋ยวกลับไป
พวกคุณนี่มันต่ำจริงๆนะคะ นั่นปากหรือโถส้วมคะ ถึงได้สะบัดแต่ของเสียออกมา
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ รู้จักลิ้นแม่น้อยไปซะแล้ว หยุดนะ
พวกเธอจะทำอะไรของพวกเธอน่ะ
ตบสั่งสอนญาติบ้านนอกบ้านนอกของเธอยังไงล่ะ
ญาติเขาไม่ใช่ญาติของฉัน
ฮะ ไม่ใช่ญาติ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
เอ้าพี่นุกมาถึงนานหรือยังเนี่ย
เอ้าว้าพี่มาได้สักพักนึงแล้ว
แล้วมีหุ้นตัวไหนที่พี่ถูกใจแล้วบ้างหรือยัง
ก็มีนะแต่ราคามันสูงไปอ่ะพี่สู้ราคาไม่ไหว
ถ้าคนนี้เป็นญาติของเธอ แล้วใครเป็นลูกค้า VIP ล่ะ
ก็คนที่พวกเธอดูถูกอยู่นั่นไง คุณลูกหมูเขาเป็นลูกค้า VIP ที่คุณออมนัดมาไง
เป็นไปได้ยังไง นั่นน่ะสิ แต่งตัวแบบนี้เป็นลูกค้า VIP ได้ยังไง
ทำไม แต่งตัวแบบนี้แล้วมันซื้อหุ้นไม่ได้เหรอคะ
ซื้อได้ค่ะซื้อได้
การแต่งตัวไม่เกี่ยวเลยค่ะ
พวกคุณนี่ยิ่งกว่ากิ้งก่าอีกนะคะ เปลี่ยนสีไวเชียว
คุณลูกค้าคะอย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ ฉันยังเกือบจะโดนตบ แล้วถ้าตั้งใจล่ะ มันจะขนาดไหน ฉันไม่ซื้อหุ้นกับพวกคุณหรอกค่ะ แล้วฉันก็จะรายงานเรื่องนี้ ให้คุณออมทราบ คุณวาคะ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ฉันเสียเวลากับคนพวกนี้มามากพอละ
ได้ค่ะ
คุณลูกค้า คุณลูกค้าคะ แย่แล้ว น้ำฝน เราจะทำยังไงดี โดนคุณออมว่าแน่เลยนั่นน่ะสิ เราต้องตกงานแน่ๆเลยอะโอ๊ย ฉันไม่อยากหางานใหม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ